ครับวันนี้เราก็มาแกะพัสดุจากแฟนเพจส่งมานะ อาจจะมาถึงช้าหน่อยมีของขวัญวันเด็กด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะสิ้นเดือนนี้เราก็มีกิจกรรมสำหรับเด็กๆอยู่นะครับ อยากให้น้องบ่าวแกะเลยนะครับ แรกของคุณประภาสินีศรีบุญเรืองนะครับ จากกทมครับ ยังไม่ได้โทรไปแจ้งเขาเลยว่าลืม เดี๋ยวแกะเสร็จก่อนเขาโทรไปแจ้งนะครับ คุณประภาสินีศรีบุญเรืองมีดเลย โอ้ย
มีดเล่มใหญ่มีเล่มใหญ่
มีดสีเหลืองมาเนี่ย นี่เป็นของ
เป็นตุ๊กตานะครับ
เล่นสำหรับเด็กๆนะครับ เดี๋ยวไปแกะอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรวะด้วย
อุ้ย
นี่ของกินหรือเปล่าวะ
มันเป็นอะไร
แกะหรือเปล่าถ้าเป็นของกินจะได้แยกไว้
เก่งจ้ะ ทำไมมันเก่งอะ
ไม่รู้คืออะไรก็แกะดูดิ
ระเบิดไหม
ถ้าเป็นของกินจะได้เอาไว้ เบาๆเผื่อมันแตกเดี๋ยวมันแตกเบาๆเด้อเขาอุตส่าห์
น่าจะเป็นแก้วจ้ะ
ฮะ
น่าจะเป็นแก้ว
แก้วน้ำมาเอาไว้
ผมว่านะ
เดี๋ยวออกเถอะไม่ใช้หรอกแก้ว
แก้วนี้
พอดีแก้วน้ำไม่ค่อยมีด้วย
โอ้แต่มันหนักกว่าแก้วน้ำนี่
หลายใบหรือเปล่าแกะดีๆแล้วแตก ฉีกกระดาษออกเลย
แม่ประนม
น้ำพริกอ่ะ แก้วน้ำฉีกกระดาษนะ พริกไม่ประนอมนะโอเค
นึกว่าระเบิด
ไหนบอกไว้
ปิดแล้วไม่ต้องแกะแล้วไอ้ปิดแล้ว ปิดได้
ว่าไปที่มือ
เอา เฮ้ยแม่สาวส่งไหม
เราปิดดีๆกันปิดนี่กัน
หมอโจไม่เล่นแล้วเบื่อ
โอเคครับ อันนี้ของใคร
บสนามชายแดน
ของคุณประภาสินีเหมือนเดิมนะครับคนเดิมส่งมา3กล่องนะครับได้รับหมดแล้วนะครับ คุณประภาสินี
จากวุฒิชัยทองดี
กล่องที่2ของคุณประภาสินี
เหมือนเดิมจ้ะ
อันนี้ก็น้ำพริก น้ำพริกไหม
นี่คือเหมือนเดิม
ของกินเอามานี่เลย
นี่คืออะไรนะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
นี่จานโจรเอาไว้เลยจ้ะ
มีจานช้อนด้วยนะ
มันมีครบเป็นชุดเลย อำเภอกะทิ
ของเด็กหรือเปล่าไอ้บ้าว ของเด็กเอาใส่ไว้ในนั้นนะเออ
ใช่จ้ะ อันนี้ของจ่า
ฮะ
ป้ากามา
อ๋อ นะ เดี๋ยวได้ใส่ผ้าขาวม้าอาบน้ำ present ให้เขาดูอยู่เลย เอา
ใช่ไหมจ๊ะ
เออ
อันนี้ นี่เป็นของจ่า
เขาไว้ออกไปทำงานไหมพี่
มีอะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรกาแฟเหรอ บัตตี้เบอร์ดี้
ออกจากถุง อ๋อเป็นชุดของขวัญนี่เอง
ฟี่ อันนี้ใส่ไว้เนี่ย ใส่ไว้ในกล่องนั่นแหละ เป็นพวกของกินกาแฟเอาไว้นี่เลย ไอ้บ่าวไม่ล้างจานบอกว่าจะล้างจานไม่ล้างเลย
ครับ
อันนี้ของคุณประภาสินีเหมือนเดิมนะครับกล่องที่3ของคุณประภาสินี เห็นว่ามีลูกฟุตบอลด้วยน่าจะเป็นลูกฟุตบอลหรือเปล่ากล่องนี้
ลังใหญ่นั่นไหมอะ
กล่องนี้แหละ ไม่ได้แจ้งไปทาง Facebook นะครับหา Facebook เขาไม่เจอ
แป้ง
แป้งเอาไว้ในนั้นเนี่ยไม่ต้องแกะก็ได้ถ้าเป็นแป้ง
เจอมีอย่างอื่นด้วย
เป็นของกินขนมออกมา
ให้เดินบัตร
ใส่ไว้นั่นเนี่ย
เอาเด็กของกินออกมาจากก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวมันเสีย ฟุตบอลนี่ไม่ต้องแกะแล้ว
ใช่ฟุตบอล อันนี้ นี่ของกิน ที่หนึ่งแต่หนึ่ง รสดี
รสดีออกมา
รสดี
รสดีเนี่ยนะ
จานชาน
อ๋อรสดีน้ำยาล้างจานสไลด์เห็นครับขอบคุณคุณประภาสินีศรีบุญเรืองนะครับ3กล่องหมดแล้ว กล่องภูเก็ตมาเลยครับ ที่น้องบ่าวรอคอยมาแล้ว อันไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย
โอ้เก่งหลังเพื่อนจ้าเก่งหลังเพื่อน นี่ไม่เจอนี่โบจ้า
ถ้าเบาเป็นเสื้อ ใจดีๆโดนเดี๋ยวมันไปโดนเสื้อครับ
รองเท้าจ้าอ๋อ
รองเท้าว้าวกล่องแรกเลยนะไปดูดิใส่ไม่ได้อย่าว่าดิ
รองเท้านะครับ ใช่แล้วจ้า
ใส่ไม่ได้ให้จ่านะ
ใส่ได้จ้า ใส่ได้อยู่แล้วจ้าโอ้ โหสวยนะจ้า
ไหนไหนไหน
ใส่ได้จ้าใส่ได้โอ้ย
ว้าวโอ้สวยจังวะโอ้ยใส่ไม่ได้หรอกครูเล็ก
โอ้ย สวยลูกโอ้ไปเล็กเลยไหมจ้า
ว้าวอาดิดาสด้วย
นี่
เบอร์อะไรนะ ใส่ได้ไหม
ตั้งไว้ก่อนครับตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน
สวยสวยสวย ของน้องบ่าวนะครับอ๋อลืมอ่านชื่ออะไรนะ อ่านชื่อเขาด้วยนะ เขาจะได้รู้ว่าของอยู่แล้ว
คุณกัญญา นวสุวรรณครับ
คุณ <coughs> กัญญานวสุวรรณจากภูเก็ต
นี่ของคุณจุติพงศ์
จากภูเก็ตไหมนั่น
อันนี้จะ
ภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ต
อันนี้ของใคร ของคุณ
จุติพงศ์
สุทธิพงษ์ จันทบุรีนี่เป็นน้ำพริกมั้งเขาแจ้งมาอยู่
น่าจะใช่นะเออ
จำไม่ผิดน่าจะเป็นน้ำพริก ปลาร้าสับ
อุ้ยใส่กระปุกมาเลย
อ๋อปลาร้าสับนี่นี่นี่
เครื่อง
โอเค
หรือมันเป็นไปได้จ้ะ
ปลาร้าสับ มากล่อง
โอ้ยจ้ะ ผม ไอ้จ่าเลย
หอมใช่ไหม
ผมอันนี้ก็เบานะ
กลิ่นหอมมากเลยอันนั้นเป็นเสื้อนะ จากเป็นเสื้อ
ของคุณกัญญานนท์สุวรรณเหมือนกัน
อันนี้ไม่ต้องแกะแล้วมั้ยรู้แล้ว
โอ้จ่าให้ผมดูเชื่อเลยเหรอไอ้
ไม่ เดี๋ยวเองแย่งของจ่าเลย
จ่าเอาไปแล้วไอ้คนอ่ะ
นะ นี่เองเอาไหมเสื้อแลกกับรองเท้าไหมเอาไหม เอาไหม
โอ้หมอนจ้า
เออหมอน
โอ้
เป็นหมอนเอ้ยเอออ่านชื่ออ่ะขอนแก่นคุณอะไรนะ อ่านชื่อนะ
อยู่ไหน นางสาว
สาวพัชริน
พัชริน
ศรีพันธ์
เป็นเครื่องครัวตั้งน่าจะเป็นเครื่องครัวของอันนี้เป็นของจ่าตั้งลังเลย
พัชรินศรีพันธ์จากขอนแก่นนะครับมีปลาส้มมี
อีจ้า ผมอยากดูเสื้อนี่จ้า
มะเขือ โอ้เบานี่นี่นี่ นี่ตำใส่มะกอนี่เสียหมดแล้วว่า
ผมต้องขอใจล้างก่อน
อะไร
ผมใจไม่ได้หรอกแต่ผมเอาไว้ไอ้จ่า
โอ้ยผักเสียหมดแล้ว
จ่าก็ใจไม่ได้
อะไร
เอาดาว ก็จ่าก็ใจกู้ใหญ่กู้คนไอ้แล้ว ไม่ได้หรอกจ่า
มันได้หมดเลยถ้าของฟรีเปล่า
ได้จ่าผมก็ใจได้ ผมจะพาเห็น
มีปลาส้มปลาเค็มปลาร้าโอ้หลายอย่างนะครับมีผักสะเดา
อะไรนะ เห็นอย่างอื่นที่เล็กๆเราพาไปตามให้มันใหญ่ได้
ปลาส้ม นี่ครับหลายอย่างนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนเพจนะครับที่ส่งพัสดุมาถึงเราทหารชายแดนใต้ครับขอบคุณนะครับ
เชื่อนี่กี่ตัวนะ
ขอบคุณนะครับ
จ่าเจอให้ผมดูด้วยนะเชื่อนะ